สวัสดีจ้าพี่น้อง มึงเมื่อยกับการแบบว่าจ้างคนเฮ็ดแหมจ้ะพี่น้อง บัดนี้เมื่อยนะ แบบว่า ถ้าจ้างเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดบ่ถูกใจจั่งซี้นะ ก็แพงพร้อมและแถมบ่ถูกใจนะ ก็เลยพากันเฮ็ดเองจ้ะ ตัวนี้เป็นตู้เด้อจ้ะ เป็นตู้แล้วเป็น เพิ่นเอิ้นว่าประมาณว่าเบลอินแหมจ้ะ แบบว่าเฮ็ดแบบติดเลยนะ แบบว่าเคลื่อนย้ายบ่ได้อะจ้ะ เนี่ย เบลอินจ้ะ เนี่ย ตู้ พากันเฮ็ดเอาจ้ะพี่น้อง พากันเฮ็ดเอากันสองคนแหมจ้ะ เพราะว่าถ้าจ้างบ่ถูกจ้ะพี่น้อง จ้างแพง แต่ค่าไม้นี่ ค่าไม้อัดนี่ก็ไปหลายหมื่นแล้วจ้ะ เป็นหมื่นแล้วจ้ะ ไม้อัดห้าแผ่น เมื่อวานไปซื้อไม้อัดห้าแผ่นมา ห้าแผ่นก็แผ่นละ 570 เมื่อวานนี่ซื้อมาเจ็ดแผ่นบ่พอจ้ะพี่น้อง เนี่ย เป็นเบลอินเนาะจ้ะเนาะ จั่งซี้จ้ะ เฮ็ดบ่ทันแล้ว เพิ่งเฮ็ดไปแบบว่า นี่ใส่แบบว่าใส่สองชั้นเลยจ้ะพี่น้อง ใส่สองชั้นจ้ะ เดี๋ยวแม่ทิพย์ให้เบิ่งคักๆ เนี่ย ทางข้างนี่ ทางข้างนี่ก็จะคือกันจ้ะ ใส่สองชั้นคือกันจ้ะพี่น้อง เป็นไม้แบบว่าไม้แผ่นดำๆ แหมจ้ะ แผ่นดำๆ ไปใส่ข้างใน แล้วก็มาใส่ไม้อัดข้างนอก เป็นสองชั้นว่าซั่นเถาะ แบบว่าเบลอินเนาะ แบบให้มันแบบแข็งแรงเลยจ้ะ เนี่ย จั่งซี้ บัดนี้ใหญ่พร้อมจ้ะ ใหญ่แบบเฮ็ดได้ ให้มันใส่ได้หลายอย่างว่าซั่นเถาะจ้ะ แล้วก็แข็งแรง เฮาเฮ็ดเองจ้ะพี่น้อง เนี่ย เฮาเฮ็ดเอง แข็งแรง เดี๋ยวแม่ทิพย์ให้เบิ่งตัวนี้ ตัวนี้บ่ทันได้ใส่จ้ะ ตัวนี้เป็นพื้นปูนอยู่ บ่ทันได้ใส่เนาะ แต่ว่าตัวข้างบนนี่จ้ะพี่น้อง นี่เพิ่นเอามาใส่ไว้ เห็นบ่ ตัวข้างในนี่ก็เป็นไม้แผ่น เป็นไม้อัดคือกัน เพิ่นเอิ้นบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นไม้อิหยัง แต่ว่าเป็นสีดำแหมจ้ะ แล้วก็มาเป็นไม้อัดข้างนอกอีกตัวหนึ่ง ใส่สองตัวแหมจ้ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ ถ้าจ้างเขาเฮ็ดบ่ถูกจ้ะพี่น้อง เนี่ย ก็เลยพากันเฮ็ดเอง เนี่ย ประมาณนี้เลยจ้ะ เฮ็ดเองแต่บ่ทันแล้ว บัดนี้ก็สิมาใส่ชั้นใส่หยังแหมจ้ะ คือจั่งฝั่งทางนั้นจ้ะพี่น้อง นั่น ฝั่งทางนั้นน่ะ เฮ็ดจั่งซั้นจ้ะ เห็นบ่ อันข้างบนมันเป็นจั่งซั้นเนาะ แต่ว่าหังเรียงบ่ทันดีปานใด เพราะว่ามันเพิ่งแล้วนะจ้ะ ใส่แบบว่าบ่ทันได้เรียบร้อยปานใดนะ แล้วก็ทางข้าง ทางข้างตรงนั้นก็สิเฮ็ดเป็นแบบชั้นแหมจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเป็นชั้นใส่ไป จั่งซั้น เฮ็ดเป็นชั้น แล้วก็ข้างล่าง ข้างล่างก็จะเป็นชั้นคือกันจ้ะพี่น้อง มึงแต่บ่เรียบร้อยเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ทันแล้วนะ ก็ขนจากฝั่งนี้ไปไว้ฝั่งนั้นจั่งซั้นนะจ้ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ เป็นชั้นจั่งซั้นจ้ะ ตัวนี้ก็สิเฮ็ดคือกันนะ สองฝั่ง มันแบบว่า มันวางแผนมาแต่แรกแล้วนะว่า เห็นบ่จ้ะ ตัวสีฟ้านั่นเป็นคอนกรีตที่เพิ่นเฮ็ดกั้นไว้นะ กั้นไว้แบบว่าสิเฮ็ดตู้ คือพากันได้วางแผนมาตั้งแต่ตอนสร้างบ้านแล้วจ้ะ ว่าสิเฮ็ดตู้ฝั่ง แบ่งเป็นสองฝั่งนะ ฝั่งหนึ่งของผัว ฝั่งหนึ่งของเมียจั่งซี้นะ แบ่งออกเป็นสองฝั่งนี่จ้ะ บัดนี้ก็สิมาเฮ็ดขึ้น นี่จั่งซี้ ตัวนี้แล้วไปแน่แล้วจ้ะ บัดทีก็สิมาใส่ชั้นข้างบน ใส่ชั้นข้างบน คือฝั่งทางนั้นจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ ชั้นข้างบนคือฝั่งทางนั้น มันยังบ่ทันเรียบร้อยดอกจ้ะ เพราะว่ามันเพิ่งเฮ็ดแล้ว แล้วประตูก็บ่ทันได้ใส่เนาะ บัดนี้ก็เลยขนของจากฝั่งทางนี้แหมจ้ะ ห้อยฝั่งทางนี้ไปไว้ฝั่งทางนั้น มันก็เลยบ่ทันได้เรียบร้อยปานใดจ้ะ บัดนี้ก็เลย เนี่ย จะพาเบิ่ง เพราะว่าเมื่อยจากที่ให้เพิ่นมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้แล้วแบบบ่ได้ดังใจ แบบว่าเฮาเป็นคนบ่ใคร่บอกเขาละเองละจ้ะ บัดทีบอกก็บ่ บอกแล้วก็ได้แต่ตอนบอกจั่งซี้แหม พอเฮาเซาบอกก็เฮ็ดคือเก่าจั่งซี้นะ เนี่ย แต่ว่าพวกแม่ทิพย์มาเฮ็ดเอง มันรู้สึกว่ามันแข็งแรงกว่านะ พากันเฮ็ดเอง สองคนตายายจ้ะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดตู้ พากันเฮ็ดตู้เอง ไม้อัด หมดไม้อัดไปเจ็ดแผ่นแล้วจ้ะเนี่ย เนี่ย เพราะว่ามันประกบสองฝั่งนี่ โตข้างยื่นออกมานี่ก็ประกบจ้ะพี่น้อง เห็นบ่นี่ ประกบสองเนี่ย ไม้สามแผ่นอยู่นี่จ้ะ เห็นบ่ ประกบกันอยู่เนี่ย นี่ละจ้ะ พาเบิ่งจ้ะพี่น้อง พาเบิ่ง พากัน พาเบิ่งไอ้เฮ็ดตู้จ้ะ เนี่ย เฮ็ดตู้ ประมาณนี้เลยจ้ะ เบลอิน นี่ประมาณนี้ แต่ว่าฝั่งทางนี้ยังบ่ทันแล้ว เพิ่งเฮ็ดมื้อวานจ้ะพี่น้อง เพิ่งเฮ็ดมื้อวานนี่เอง เนี่ย เพิ่งเริ่มมื้อวานนี่ มันก็เลยบ่ทันแล้วจ้ะ ไปก่อนนะคะ คลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย พาเบิ่งเฮ็ดตู้จ้า